สวัสดีครับนี่คือรายการ ChickenGamie มาฟังเรื่องราวสุดเศร้าของ Specter ตัวใหม่ที่มีกำหนดเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ ตัวละครที่มีชื่อว่า ฮาร์ท และนี่เป็นการพากย์เสียงแบบพอดแคสต์ ก็ขอให้สนุกนะครับ ท่ามกลางสังคมเมืองที่แสนวุ่นวาย มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าฮาร์ท อาศัยอยู่กับน้องสาววัย สิบสอง ปีเพียงสองคน พี่น้องทั้งสองรักกันมาก ฮาร์ทผู้เป็นพี่ชายต้องออกไปทำงานอย่างหนักทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นพนักงานในร้านกาแฟ เด็กเสิร์ฟในร้านอาหาร หรือแคชเชียร์ในร้านสะดวกซื้อ แต่ทั้งหมดนี้ก็เพื่อนำเงินไปส่งน้องสาวคนเดียวของเขาให้ได้เรียนหนังสือและนำมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เพื่อให้อยู่รอดในเมืองที่แสนจะวุ่นวายแห่งนี้ จากการทำงานหนักในแต่ละวัน ทำให้ฮาร์ทไม่มีเวลามากพอที่จะทำให้น้องสาวสุดที่รักของเขาได้ไปเที่ยวในที่ต่างๆอย่างที่น้องใฝ่ฝัน กิจกรรมยามว่างเพียงอย่างเดียวของฮาร์ทคือการเล่นเกมให้น้องสาวดู เพราะน้องสาวของฮาร์ทชอบการเล่นเกมมาก แต่เธอกลับไม่มีทักษะในการเล่นเกมเลย การที่พี่ชายของเธอได้เล่นเกมให้เธอดู ช่วยให้เธอได้มีจินตนาการเสมือนว่าเธอนั้นได้เป็นตัวละครเอกในเกมที่พี่ชายเล่น และฮาร์ทเองก็มีความสุขมากเช่นกัน เมื่อเขาได้เห็นในตาของน้องสาวที่เฝ้ามองมาในหน้าจอคอมพิวเตอร์อย่างตื่นเต้นและมีความสุข ทุกครั้งที่เขาเล่นเกมให้น้องสาวดู น้องสาวมักจะขอให้ฮาร์ทบันทึกวิดีโอการเล่นเกมและอัปโหลดเก็บไว้เสมอ เพื่อที่เธอจะได้นำวิดีโอเหล่านั้นกลับมาดูอีกได้ ในตอนที่พี่ชายของเธอไม่อยู่ วันเวลาผ่านไปด้วยทักษะการเล่นเกมที่โดดเด่นไม่ธรรมดาของฮาร์ทได้เข้าตาสังกัดทีม e-sports ชื่อดัง จึงทำให้ถูกชักชวนเข้าร่วมสังกัดโดยค่าตอบแทนที่สูง ฮาร์ทตัดสินใจแทบจะทันทีที่จะตอบตกลง เพราะเป็นโอกาสดีที่จะทำให้ฮาร์ทสามารถหาเงินมาดูแลน้องสาว จะได้ไม่ต้องลำบากอีกต่อไป รวมถึงตัวฮาร์ทเองก็จะทำให้ฝันของตัวเองเป็นจริง คือการมีรถยนต์สักคันเพื่อที่จะพาน้องสาวไปเที่ยวยังที่ต่างๆ ดังที่พี่น้องทั้งสองวาดฝันเอาไว้ ด้วยหน้าตาอันหล่อเหลารวมถึงบุคลิกของฮาร์ทที่ดูดีมีเสน่ห์ แถมมีฝีไม้ลายมือการเล่นเกมที่เป็นเลิศ ซึ่งด้วยบุคลิกเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร ทำให้เป็นที่หาตัวได้ยากในวงการเกม ทำให้ฮาร์ทเริ่มมีชื่อเสียงและเป็นที่ชื่นชอบของแฟนคลับทุกเพศทุกวัย ฮาร์ทจึงกลายมาเป็นคนที่สร้างรายได้มหาศาลให้กับสังกัด ทั้งการได้เข้าร่วมอีเวนต์การแข่งขันงานโชว์ตัวต่างๆ อีกทั้งยังมีสินค้าจากแบรนด์ดังอีกมากมาเป็นผู้สนับสนุนให้กับเขา ทั้งหมดควรจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีของฮาร์ท แต่กลับตรงกันข้าม เขาไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลย เพราะมันทำให้เขารู้สึกมีเวลาให้น้องสาวน้อยลงกว่าเดิม หลังจากได้ออกงานต่างๆมาสักระยะ ฮาร์ทในตอนนี้มีชื่อเสียงอย่างมากในสื่อออนไลน์ ถึงแม้ว่าเหล่าแฟนคลับจะคอยให้กำลังใจและสนับสนุนตัวเขาเป็นอย่างดี แต่ก็มีกลุ่มคนที่คอยสร้างข่าวด้านลบมาโจมตีฮาร์ทอยู่เสมอว่าที่เขามีทุกวันนี้ได้ก็เพราะหน้าตาไม่ใช่ได้มาจากความสามารถในการเล่นเกมอย่างแท้จริง แม้กระทั่งเพื่อนในทีมเองก็เห็นด้วยกับข่าวนี้เช่นกัน พวกเขาไม่ชอบที่ฮาร์ทมีชื่อเสียงข้ามหน้าข้ามตาเกินคนในทีมด้วยระยะเวลาอันสั้น สิ่งเหล่านี้ทำให้ฮาร์ทรู้สึกอึดอัดใจเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นข่าวด้านลบหรือความอิจฉา จากตัวเพื่อนร่วมทีม ฮาร์ทต้องจัดการอารมณ์ด้วยการไม่เก็บเอาคำวิจารณ์เหล่านั้นมาบั่นทอนตนเอง คิดแค่ว่าเส้นทางนี้เป็นโอกาสเดียวที่จะเติมเต็มความฝันของน้องสาวเขาให้เป็นจริง ช่วงเวลาบนเส้นทาง e-sport ของฮาร์ทนั้นเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จถึงขีดสุด ฮาร์ทและทีมได้เป็นแชมป์การแข่งขันเกมรายการเอเชียทัวร์นาเมนต์ติดต่อกันถึง สาม สมัยโดยไร้พ่ายมาโดยตลอด สร้างชื่อเสียงให้กับพวกเขาเป็นอย่างมาก และแล้วรายการแข่งดังกล่าวกลับมาอีกครั้ง พวกเขาจึงไม่พลาดโอกาสนี้ที่จะกลับมาสานต่อตำนานแชมป์เก่า ก้าวสู่แชมป์สมัยที่สี่ ทำให้ในการแข่งขันครั้งนี้ พวกเขาเป็นตัวเต็งของรายการอย่างไม่ต้องสงสัย ทีมของพวกเขามีทักษะการเล่นเกมที่เหนือชั้น โดดเด่น ยากที่จะหาทีมไหนมาโค่นแชมป์เก่าอย่างพวกเขาได้เลย ในขณะที่แสงสปอตไลท์ฉายลงไปบนเวทีที่กำลังแข่งขันช่วงชิงความเป็นหนึ่ง แต่กลับมีด้านมืดของวงการ e-sport ทั้งโต๊ะพนันและเว็บพนันออนไลน์ ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นวงการที่มีเงินสะพัดและเติบโตอย่างต่อเนื่องที่มีอยู่ทั่วทุกมุมโลก และแน่นอนว่าการแข่งขันในครั้งนี้เองก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่ถูกวางเดิมพันในเว็บพนันเหล่านั้นด้วยเช่นกัน ทีมของฮาร์ดได้ผ่านเข้ารอบไปยังแมตช์ชิงชนะเลิศ โดยที่คู่ต่อสู้รอบสุดท้ายของพวกเขากลับกลายเป็นเพียงทีมหน้าใหม่ ที่ประกอบไปด้วยสมาชิกที่ไม่มีใครรู้จัก ทีมหน้าใหม่เฉือนเอาชนะทีมอื่นๆมาได้อย่างยากลำบาก จากผลงานแชมป์สามสมัยซ้อนของทีมฮาร์ด รวมกับชื่อเสียงของฮาร์ด ทำให้นักพนันส่วนมากต่างพากันลงเงินเดิมพันในทีมของฮาร์ดเกือบทั้งหมด เจ้าของโต๊ะพนันรายใหญ่คาดการณ์ว่าหากเราไม่ทำอะไรสักอย่างในการแข่งขันครั้งนี้ ก็ต้องสูญเสียเงินพนันมหาศาล จึงส่งมาเฟียไปยื่นข้อเสนอให้กับหนึ่งในสมาชิกของทีมฮาร์ด ให้ทำการล้มมวยในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ โดยเสนอเงินตอบแทนก้อนโต ซึ่งมากกว่าเงินรางวัลจากการแข่งขันชิงแชมป์รายการหลายเท่า สมาชิกคนดังกล่าวได้กระจายข่าวนี้ไปยังสมาชิกในทีมทุกคนยกเว้นฮาร์ด จนได้ข้อตกลงกันว่าพวกเขาทั้งหมดจะทำการล้มมวยตามข้อเสนอ เพื่อที่จะแบ่งเงินก้อนโตนี้ร่วมกัน มีเพียงฮาร์ดคนเดียวเท่านั้นที่ไม่รู้เรื่องข้อตกลงนี้ และพวกเขาต่างรู้นิสัยของฮาร์ดดี ว่าตัวฮาร์ดนั้นไม่มีทางที่จะยอมรับข้อเสนอการล้มมวยอย่างแน่นอน และเรื่องทั้งหมดนี้ทางต้นสังกัดของทีมจะต้องไม่รู้เรื่องนี้ด้วยเช่นกัน ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะต้องถูกไล่ออกจากสังกัดและหมดอนาคตในวงการ e-sports อย่างแน่นอน ในการแข่งขันรอบที่หนึ่ง สมาชิกทีมทุกคนยกเว้นฮาร์ดได้ทำการเล่นนอกแผนจากแผนที่ฝึกซ้อมกันไว้ แต่ด้วยทักษะการเล่นเกมของฮาร์ดแม้ว่ารูปแบบของทีมจะดูย่ำแย่มากแค่ไหน ฮาร์ดเพียงคนเดียวก็สามารถกู้สถานการณ์ภายในเกม จนทำให้ทีมได้รับชัยชนะในรอบแรกมาได้ ช่วงระหว่างพักเบรกในห้องน้ำ ฮาร์ดแอบได้ยินสิ่งที่สมาชิกทีมพูดคุยกันถึงความกังวลว่า ถ้าหากไอ้ฮาร์ดมันโชว์ฟอร์มเทพแบกทีมต่อไปแบบนี้ แผนล้มมวยของเราจะต้องพังไม่เป็นท่าแน่ ไอ้แก๊งมาเฟียนั้นตามมาฆ่ากูแน่ พวกมึงก็ด้วย ฮาร์ดรู้สึกโกรธมากเมื่อได้ยินเสียงที่เพื่อนพูดคุยกัน แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเขาจำเป็นจะต้องกลับไปแข่งขันต่อ ฮาร์ดต้องพยายามควบคุมสติอารมณ์ให้พร้อมเพื่อที่จะกลับไปแข่งขันอย่างเต็มฝีมือ เพื่อไม่ให้แฟนคลับผิดหวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องสาวคนเดียวของเขา ตอนนี้ฮาร์ดรู้แล้วว่าเขาจำเป็นจะต้องพึ่งฝีมือของตัวเองเท่านั้น เพราะศัตรูไม่ได้มีเพียงฝ่ายตรงข้าม แต่ตอนนี้แม้เพื่อนภายในทีมของเขาก็กลายเป็นศัตรูแล้วเช่นเดียวกัน ในระหว่างการแข่งขันรอบที่สอง สถานะเกมตึงเครียดเป็นอย่างมาก ฮาร์ดพยายามแก้เกมอย่างหนักเหมือนดังเกมแรก เพราะต้องรับมือฝ่ายตรงข้ามด้วยตัวคนเดียว แต่แล้วอยู่ๆสายตาของเขาเริ่มพร่ามัว มือของเขาเริ่มหนักอึ้ง ทำให้เขาไม่สามารถที่จะเล่นต่อไปได้ เขารู้ตัวได้ทันทีว่าตัวเองถูกวางยาอย่างแน่นอน จากการได้ยินเพื่อนร่วมทีมคุยกันในห้องน้ำระหว่างพัก ฮาร์ดคุมสติไม่ได้อีกต่อไป ปัดเมาส์และคีย์บอร์ดตกพื้น ลุกขึ้นมาพุ่งเข้าต่อยเพื่อนร่วมทีมด้วยความโกรธ ทำให้เกิดการชกต่อยกัน สร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้เข้าชมและกองเชียร์เป็นอย่างมาก รวมถึงผู้คนที่ดูรายการผ่านทางถ่ายทอดสด ผู้ชมทั่วประเทศเกิดความสับสนว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะอะไรกัน ทำไมไอดอลของพวกเราถึงควบคุมอารมณ์ไม่ได้ อีกทั้งยังทำร้ายเพื่อนร่วมทีมของตัวเองด้วย เมื่อฮาร์ดได้สติ เขาก็รีบเดินออกจากสนามการแข่งขันด้วยความโกรธ ท่ามกลางสายตาของคนทั้งประเทศ โดยไม่มีใครรู้เลยว่าฮาร์ดได้ถูกวางยาจากคนในทีม มันส่งผลให้ร่างกายของฮาร์ดอยู่ในสภาพย่ำแย่มาก เหตุการณ์ครั้งนี้ตกเป็นข่าวใหญ่ทำให้ฮาร์ดถูกไล่ออกทันที เพราะสร้างความเสียหายให้กับต้นสังกัดเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นไม่นาน สังคมโซเชียลพากันโจมตีฮาร์ด วิจารณ์การกระทำของฮาร์ดอย่างเสียหายผลกระทบครั้งนี้ ลามไปถึงการขุดคุ้ยประวัติของน้องสาวฮาร์ดและโจมตีเธอด้วย ทั้งการด่าทอเธอโดยตรงถึงการกระทำของพี่ชายในการแข่งขัน กุข่าวใส่ร้ายว่าฮาร์ดเป็นคนชอบใช้ความรุนแรงและโมโหร้าย มีนักพนันที่จนหมดเนื้อหมดตัวจากเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นจำนวนมาก พวกเขาโกรธแค้นฮาร์ทจนถึงขีดสุดถึงขั้นไล่สืบหาที่อยู่ของฮาร์ท ฮาร์ทเป็นกังวลอย่างมากถึงความปลอดภัยของน้องสาว ที่เริ่มเห็นกลุ่มคนแปลกหน้ามาวนเวียนอยู่แถวละแวกบ้านแบบผิดสังเกต จึงตัดสินใจปิดอุปกรณ์สื่อสารทั้งหมด และขับรถพาน้องสาวหนีออกไปจากเมือง หนีความวุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้น ออกไปต่างจังหวัดเพียงสองคนตามที่เคยสัญญากันไว้ เที่ยวกันอย่างมีความสุขเพื่อลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ก็ยังไม่วาย ถูกตามแอบถ่ายรูปและแชร์ข้อมูลต่อไปในโลกอินเทอร์เน็ต ทำให้เหล่าผีพนันบรรดาคนที่โกรธแค้นฮาร์ทรู้ว่าน้องสาวของเขาและเขาอยู่ที่ไหน คืนหนึ่งในวันที่ฝนตก ระหว่างฮาร์ทกำลังขับรถกลับไปยังที่พักหลังจากพาน้องสาวเที่ยวมาทั้งวัน อยู่ๆได้มีคนร้ายปาก้อนหินเข้าใส่กระจกรถยนต์ของเขา ด้วยความตกใจทำให้ฮาร์ทหักพวงมาลัยอย่างกระทันหัน ทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำหมุนวนหลายตลบ เมื่อรถหยุดนิ่งฮาร์ทพยายามคลานหนีออกจากรถที่กำลังเกิดไฟลุกไหม้อย่างหนัก ฮาร์ทพยายามกลับมาช่วยน้องสาวที่ขาทั้งสองติดอยู่ในซากรถ ที่ไฟกำลังลุกโชน ในวินาทีนั้น เขาพยายามจับและดึงแขนน้องสาวของเขาออกมาอย่างสุดความสามารถ แต่ก็ไม่สามารถพาเธอออกมาจากซากรถที่ติดไฟได้ เสี้ยววินาทีนั้น รถยนต์ที่ติดไฟอยู่นั้นได้เกิดระเบิดขึ้น แรงระเบิดทำให้ฮาร์ทกระเด็นออกมาจากตัวรถก่อนที่จะสลบไป ฮาร์ทตื่นขึ้นมาและพบว่าตัวเขาเองอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแล้ว ร่างกายของเขาถูกไฟไหม้หนักสาหัสหลายจุดเกือบทั่วทั้งร่าง แต่จุดที่ได้รับบาดเจ็บหนักที่สุดก็คือมือทั้งสองข้างของเขาที่ถูกไฟเผาไหม้ทำลายเข้าไปถึงเส้นประสาท มือทั้งสองข้างของเขาไร้ซึ่งความรู้สึกอีกต่อไป เขาไม่สามารถกลับไปเล่นเกมได้อีกตลอดชีวิต แต่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็คือ ต่อให้เขากลับไปเล่นเกมได้ก็ไร้ซึ่งเสียงเชียร์น้อยๆ ที่คอยให้กำลังใจเขาอีกต่อไป เขาได้เสียน้องสาวสุดที่รักไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ ฮาร์ทเสียใจเป็นอย่างมากกับการสูญเสียในครั้งนี้ ขณะเดียวกันข่าวและสื่อโซเชียลต่างๆ ก็ยังคงประโคมข่าวโจมตีเขาไม่หยุด โดยการปล่อยข่าวปลอมว่าฮาร์ทขับรถเร็วด้วยความคึกคะนอง บางก็สันนิษฐานว่าฮาร์ททะเลาะกับแฟนสาวของเขา บางก็ว่าเขาเสพยาเสพติดและดื่มแอลกอฮอล์ในขณะขับรถในเวลานั้น ส่งผลให้น้องสาวของเขาต้องมาตายจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ เกลียด โกรธ ทำไมวะ ทำไมมนุษย์มันช่างน่ารังเกียจขนาดนี้ เสียงเหล่านี้ดังกึกก้องในหัว ภายในจิตใจจมดิ่งอยู่กับความโกรธแค้นที่มีต่อโลก ปีศาจร้ายตนหนึ่งได้ปรากฏตัวขึ้น พลังงานบางอย่างได้ไหลเข้าสู่ร่างกายของฮาร์ด บาดแผลของฮาร์ดประสานตัวเองราวปาฏิหาริย์ ร่างกายดีขึ้นในระยะเวลาอันสั้น ปีศาจร้ายหยิบยื่นหน้ากากสีขาวให้กับเขา สวมมันและมอบวิญญาณของเจ้าให้ข้าซะ และเจ้าจะสามารถนำชีวิตของน้องสาวเจ้าคืนกลับมาได้ดังเดิม ฮาร์ดไม่ลังเลที่จะรับข้อเสนอและสัมผัสได้ว่าเรื่องทั้งหมดนี้คือเรื่องจริง เป็นเพราะ พลังงานวิญญาณเหล่านั้นทำให้บาดแผลบนร่างกายของเขาดีขึ้นอย่างรวดเร็ว การตัดสินใจของเขาในครั้งนี้คาดการณ์ว่าหากเขาสวมหน้ากากสีขาวนี้เข้าไปแล้ว เขาอาจจะต้องสูญเสียบางสิ่งไป ไม่ว่าเขาจะต้องสูญเสียความเป็นตัวเองจากการกลายเป็นปีศาจร้ายที่ต้องฆ่าคน กระทั่งต้องช่วงชิงพลังงานจากวิญญาณของมนุษย์มาเพื่อนำมาซ่อมแซมตัวเอง และนำมาเป็นอาหารของเจ้าวิญญาณร้ายตนนี้ แต่ตอนนี้ชีวิตของเขาไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว เขายอมสละวิญญาณของตัวเองเพื่อกลายเป็นปีศาจร้าย และกับชีวิตของน้องสาวได้กลับคืนมานั้น ถือว่าคุ้มค่าที่สุดแล้ว ผมขอรับไว้คำพูดสุดท้ายในฐานะมนุษย์ของฮาร์ด เมื่อฮาร์ดสวมหน้ากากเข้าไป พลังวิญญาณสีดำทมิฬได้พุ่งไหลผ่านหน้ากากสีขาว แทรกซึมไปทั่วร่างกายเข้าไปปลุกกระตุ้นจิตใจอันดำมืดของฮาร์ด ทวีความโกรธเพิ่มความเกลียดชังในตัวมนุษย์ ด้านมืดในใจของเขาถูกปลดปล่อยออกมา บาดแผลทั่วร่างกายของเขากลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง มีเพียงมือและผิวหนังไม่กี่ส่วนเท่านั้นที่ยังไม่สมบูรณ์ ทันทีที่ฮาร์ดร่างกายกลับมาดีขึ้น เขาลุกออกจากเตียงหลบสายตาจากผู้คน มุ่งตรงไปที่ห้องดับจิตของโรงพยาบาลเพื่อควานหาบางสิ่ง ตู้แล้วตู้เล่าที่เขาเปิดหาลึกๆในใจ หวังว่าเรื่องราวทั้งหมดมันไม่ใช่เรื่องจริง แต่ในที่สุดเขาก็ได้พบความจริงใต้ผ้าขาวผืนบาง ร่างที่เป็นเถ้าถ่านของเด็กสาวสีดำสนิทไร้ซึ่งลมหายใจ มีเพียงท่อนแขนที่คุ้นเคยอยู่ในสภาพเดิม เขาโอบกอดร่างของน้องสาวเอาไว้ ร้องไห้ออกมาราวกับคนบ้า ความจริงนี้มันเจ็บปวดเกินกว่าแผลไฟไหม้ทั่วร่างของเขา มือเล็กๆที่เคยจับที่คอยชี้สิ่งต่างๆให้เขาดูในตลอดที่ผ่านมา พี่มาแล้วนะ เราไปเที่ยวกันต่อนะ ฮาร์ดขโมยศพของน้องสาวใส่กระเป๋าสีแดงใบใหญ่ เขาหายตัวไปจากโรงพยาบาลไม่มีใครพบเจอหรือได้ยินข่าวคราวของเขาอีกเลย จากนั้นไม่นานเกิดคดีฆาตกรรมต่อเนื่องสะเทือนขวัญขึ้น โดยในที่เกิดเหตุเหยื่อทุกคนถูกพบเป็นศพ สภาพศพทุกศพนั้นท่อนแขนได้ขาดหายไป รวมถึงเหยื่อทุกคนล้วนเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกันและอยู่ในวงการเกมทั้งสิ้น แต่ที่น่าแปลกไปกว่านั้น หนึ่งในหลักฐานสำคัญที่ตรงกันที่ตรวจพบในที่เกิดเหตุก็คือ เหล่าสตรีมเมอร์หรือเหยื่อทุกรายยังคงเปิดเกมค้างเอาไว้อยู่ และภายในหน้าจอยังคงแสดง ไอ ดี ชื่อ Hard Locker ซึ่งเป็นคู่ต่อสู้คนสุดท้ายก่อนที่ทุกคนจะตายเหมือนกันหมด